ขอเชิญร่วมงานบุญ มหากุศล ฉลองสมณศักดิ์พัดยศ พระครูนิเทศโรจนธรรม ทอดผ้าป่า งานฉลองศาลาการเปรียญ และทำบุญครบรอบวันมรณภาพหลวงพ่อเดิม ปีที่ หกสิบหก ณ วัดหนองหลวง ตำบลหนองหลวง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสิบ เวลา สิบนาฬิกา พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ เวลา สิบสามนาฬิกา พิธีทอดผ้าป่า กลางคืน ชมลิเกเงินล้าน คณะนพรัตน์ไม้หอม
จะร้องเรี่ยวแรงเป็นหลัก สัตว์ก็อนุรักษ์ลิเกไทย
วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสิบ กลางคืน ชมลิเกคณะแจ็คพิราบขาว
เชียร์ผมสักครั้งให้ดังสังคา เชียร์ผมหน่อยนะ แก้มใส
เจ้าภาพท่านใดทอดผ้าป่ากองละ หนึ่งพัน บาท รับหลวงพ่อเดิมขนาด ห้า นิ้ว เนื้อกระเบื้องโบสถ์หนึ่งองค์ ทอดผ้าป่ากองละ ห้าร้อย บาท รับหลวงพ่อเดิมขนาด สาม นิ้ว เนื้อกระเบื้องโบสถ์หนึ่งองค์ ติดต่อสอบถามร่วมเป็นเจ้าภาพได้ที่พระมหานพพลโกวิโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองหลวง โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม แปด ห้า เจ็ด